ไปไหนมาแพร
เอาวันนี้ครัวออฟฟิศไปซื้อกับข้าวมา นี่ดูถุงก่อน เมนูแน่น
โอ้
มาจ้า ไปจ่ายตลาดมาเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวดูสิ่งที่เราได้มาก่อน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงกะละมังเพราะว่าเขาลดโลกร้อน เราก็เลยต้องเตรียมไปอย่างนี้ เมนูวันนี้เป็นซุกี้โรล clean clean เพราะว่าเราอาหารปรุงสำเร็จรูปเยอะแล้วไปค่ะซุกี้โรลของเราจะมีผักกาดขาว ต้นหอม ปูอัด หมูยอ แล้วก็หมูสับปรุงรส นี่ค่ะ หมูยอแซ่บดี ไม่ผสมแป้ง 100%ก่อนหน้านี้แพรเคยลองกินแล้วก็คือเอามาทอด เอามาทำยำอร่อยมาก วันนี้เราก็เลยจะมาทำเป็นซุกี้โรลในเมนูวันนี้ด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำผักให้นิ่มก่อน เราจะเอาผักกาดขาวใส่ในถ้วยแล้วก็ใส่น้ำเข้าไมโครเวฟสักประมาณ 2 นาทีก็พอ ใช้ไฟปานกลางให้ผักนิ่มเพื่อจะได้ง่ายต่อการห่อ ระหว่างที่เรารอผักของเราให้นิ่มนะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่เราจะใช้ห่อกัน คือเราจะมีปูอัด มีหมูสับปรุงสุก แล้วก็หมูยอแซ่บดีอ่ะ แต่ว่าอันนี้แพรจะเวฟก่อน เวฟหมูยอให้มันอุ่นๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็สุกมาแล้วแหละ เขาแพ็คดีมาก ตัดไม่ออกหรือมีดเราไม่คม หมูยอชิ้นใหญ่มากทุกคน เนื้อแน่นมาก หมูยอเขามีหลายแบบนะทุกคน เขามีทั้งแบบแท่งแล้วก็แบบอันกลมๆ แต่วันนี้เราเลือกมากลมๆ เพราะแพรว่ามันน่าจะง่ายต่อการห่อ ดูเนื้อ พริกไทยของเขาคือแบบมาเป็นเม็ดอย่างนี้เลย ดูเนื้อแน่นมาก โหย แค่เวฟแล้วกินได้ไหมอะไม่ต้องห่อแล้วอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากกินเมนูเนี้ยเพื่อลดน้ำหนักอะก็อาจจะเปลี่ยนจากปูอัดหมูสับเป็นอกไก่ก็ได้นะคะทุกคนคลีนๆกันไปเลย แล้วเราก็เอาหมูสับออกมา นี่เราก็จะได้ผักนิ่มๆนุ่มนิ่มของเราแล้วฮะ แพรจะเอาผักออกมาพักทิ้งไว้นอกจานก่อนนะคะแบบไม่งั้นเดี๋ยวร้อนห่อไม่ได้ เราจะใช้ต้นหอมเฉพาะส่วนใบนะคะ เพื่อเป็นการมัดซุกี้โรลของเรา แพรจะตัดตรงปลายออกนะ ให้มันสวยงาม มันจะได้แบบเท่าๆกันไล่ๆกัน แล้วก็เอาใส่ถ้วยที่ใส่น้ำไว้เข้าไปเวฟเพื่อให้ผักนิ่มตัวลง แค่นาทีเดียวก็พอ เพราะน้ำมันร้อน นี่ เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะทุกคน ไส้แรกแพรจะลองเป็นหมูยอก่อนนะ แล้วเราก็ม้วนไป เพื่อให้อยู่ตัวเราก็จะใช้ต้นหอมที่เราเข้าไมโครเวฟเรื่องเมื่อกี้มาผูกมัดอีกทีหนึ่ง เพื่อความสวยงาม หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหมูสับดีกว่า เสร็จแล้วค่ะห่อเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ แต่ว่าแพรแนะนำนะว่าให้เอาไปเวฟอีกนิดนึง เพราะว่ากินตอนร้อนๆอ่ะกำลังดี อ๋อ แล้วก็แพรใส่น้ำผักต้มเมื่อกี้นะคะ เข้าไปนิดนึง เพราะว่า ให้ไอของน้ำอ่ะ น้ำผักอ่ะมันจะได้หอมมากขึ้น อุ่นมาสักนาทีนึงก็พอ นี่นะคะ นี่หน้าตามานี้กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ เสร็จแล้วจ้าสุกี้โรลของเรา น่ากินมาก เมนู เกือบคลีน